ก็ได้ชี้แจงไว้ในจดหมายว่า มันเกิดหม้อเคลื่อนแล้วไฟ spark แต่ในมุมของทรายอ่ะทรายก็อาจเชื่อได้ถ้าหากมันไม่มีสายกาวไปพันกับสายไฟ คือหมายถึงว่าถ้าหม้อมันสมบูรณ์ 100% แล้วมันเกิดจากการดึงของลูกทรายทรายเชื่อได้แต่ว่าในคลิปจะเห็นว่าหม้อมันไม่ได้สมบูรณ์ 100% ตั้งแต่วันนั้นอยู่แล้วหนูได้ทางโรงแรมได้แจ้งว่ามีการแจ้งตำรวจไป แต่หนูก็ได้โทรไปหาสภ.หมูศรีเมื่อสักครู่แล้วก่อนที่จะมาถึงตรงนี้เขาก็บอกว่า มีการแจ้งไปจริงเป็นรู้สึกจะอยู่แถวป้อมแถวนั้นนะคะตำรวจแถวนั้นแต่เขาก็เลยแจ้งกับหนูมาว่า แต่ตำรวจก็ไม่ทราบเหมือนกันเพราะว่าตำรวจไม่ใช่ช่างไฟลูกหนูวันนี้ที่หนูออกมาหนูต้องการความยุติธรรมกับเด็กว่าน้อง ได้เปิดหม้อแล้วโดนไฟช็อตจริงๆท่านนั่นนะคะมันมีรอยแดงอะค่ะแล้วก็มีกล้ามเนื้อที่คุณหมอแจ้งมาในใบแพทย์เลยอะค่ะว่าเนี่ยค่ะ
ลองเปิดให้เขาดู
แล้วก็ ต้องดูว่าไม่ให้ปัสสาวะสีดำ ถ้าปัสสาวะสีดำก็คือกลับมาอีกครั้งหนึ่งค่ะนั่นคือแสดงว่าระบบภายในน่าจะ โดนก็คือมือบวมอะค่ะวันนั้นน่ะภายในคือหัวใจน้องจากที่ตรวจอะคือไม่เป็นอะไรนะคะในวันนั้น ที่โรงพยาบาลกรุงเทพปากช่องเนี่ยค่ะ อันนี้คือ
ถึงสวัสดิการดูแลความปลอดภัยในอุปกรณ์ทุกอย่างเพราะเราไปกับครอบครัวเรามีเด็กเล็กมีลูกไปด้วยอย่างเงี้ย แล้วพอปรากฏมันมีเหตุการณ์จากการไปใช้บริการแล้วมันมีไฟดูดไฟช็อตขึ้นมาผมว่าทางโรงแรมจะปฏิเสธความรับผิดชอบว่าเด็กดื้อไม่ได้หรือเด็กไปยื่นเอาหม้อออกมาไม่ได้ เพราะนี่คือโรงแรมคืนละ 5,000 นะไม่ใช่500เพราะงั้นความรับผิดชอบ service มันต้องดีกว่านี้ความปลอดภัยต้องมีมากกว่านี้วันนี้ที่มาที่สคบเนี่ยเพื่อจะให้ผู้ประกอบการไม่ใช่แค่รายนี้รายเดียวนะรายอื่นๆดูไว้เป็นตัวอย่างว่าความปลอดภัยของเด็กที่เวลาไปใช้บริการคุณอ้างไม่ได้หรอกว่าจะเด็กดื้อเด็กซนเด็กยกหม้อเองหรือเปล่า ถ้าของที่มันปลอดภัยยังไงมันก็ปลอดภัย
ในมุมของทรายถ้าตีมูลค่าลูกอย่างที่ทรายบอกนะคะว่าทรายไม่ได้คิดว่าอะไรแต่ว่าในมูลค่าที่ทรายดูแลลูกทรายมา ลูกทรายดูแลอย่างดีพี่เลี้ยง3 คนนะคะก็คือมุมของนี่คือมุมของทรายนะคะแต่ถามว่าในมุมของโรงแรมทรายจะไปตั้งธงกับเขาเลยไหมทรายบอกเลยว่ามันไม่ใช่ค่ะแต่ว่าทรายไม่กล้าประเมินราคาลูกทรายต่ำกว่านี้ ในมุมนี้นะคะชัดเจนนะคะว่าทรายไม่กล้าประเมินราคาลูกต่ำไปกว่านี้ถามว่าวันนี้จะมาให้ทรายนั่งประเมินลูกทรายอ่ะถ้าเกิดวันนั้นเขาเปลี่ยนหม้อถ้าหม้อมันไม่เกินเหตุการณ์อย่างนี้ลูกทรายก็คงไม่ถูกประเมินราคาทรายไม่อยากประเมินราคาลูกอย่างนี้ค่ะแต่ด้วยความที่บรรทัดฐานของสังคมมันจำเป็นมันจะต้องมีการชดเชยตรงนี้ ทรายก็จะพยายามทำใจยอมรับเท่านั้นนะคะไม่ได้หมายถึงว่าทรายยอมรับเหตุการณ์นี้ค่ะ
ให้สคบดำเนินการตามกระบวนการของขั้นตอนของสคบต่อไปครับ
ใช่ค่ะ
เพราะอย่างแรกเลยเนี่ยถ้าเจรจาไม่ได้ก็ต้องให้สคบพิสูจน์ความถูกผิด ว่าผู้บริโภคเนี่ยเด็กประมาณป.2 เนี่ยไปใช้บริการในบุฟเฟ่ ทำไมตัวหม้อวางมันอันตรายขนาดแค่เด็กไปจับแล้วมันช็อตได้ ถ้าอย่างนั้นแปลว่าสินค้าที่ใช้กันอยู่ตามโรงแรมไม่ปลอดภัยสิหรือมันเกิดปัญหาอะไรขึ้นผมว่ามันต้องมีความชัดเจน มันต้องมีความชัดเจนและแน่นอนว่าโรงแรมเองก็ต้องแสดง สปิริตออกมา ว่ายังไงบ้าง อย่าลืมนะครับว่าคืนละ 5,000 ไม่ใช่500ถ้า500ไม่มานั่งอยู่ตรงนี้หรอครับ
ครับผมมากครับ เดี๋ยวคุณ